บา
บนโลกของโดต้าอย่างนั้นเหรอ
บาบาโล
อะไรเอลอยาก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 เพิ่มเพลินกับโลกของโดต้าต่อเหรอ
ผู้ชาย ผู้ชายคนเดียวที่ สามารถไปถึง ถ้วยโลชานได้
อะไรคือช่วยโลชาน
เฮ้ยกูต้องสู้กับมันจริงดิ
ถ้วยทีไออ่ะ
ใช่
ไม่เอา
อ้าวสู้กับควายเหมือนกูเลยนี่หว่าเพื่อน
ถ้วยเอจิต
ไป เอส โอ เอส ได้ก็บอกเด้อมึงลองกดดูเอสเกอร์เผื่อมึง
อ่า
เอส โอ เอส ได้
เกลียดสู้มันวะ กดไม่ได้
<laughs> เปิดไม่ได้ สู้ไม่ยากหรอก
ถ่ายรูปใส่มันเลย
ควรเอาค้อนสู้ปะ
ฮะ
เอาค้อนสู้ได้
ได้หมดแต่ว่าตัวนี้เขาหักยากมากนะ เขาหักยากจัดจัด
ถ่ายรูปใส่มันแม่งเลย
มึงจะไปถ่ายรูปทำไม ไอ้บ้า
ออกไงนี่ออกจากถ่ายรูปไงนี่
เอฟ แปด อีกครั้งหนึ่งซ้ำ
เอฟแปดอีกรอบนึง
แต่มันถ่ายรูปโว้ย
ส่วนใหญ่มันแพ้ไฟปะ เฮ้ย เพื่อนกู น้องหนู โอ้ยปลาไหลมารัดว่ะเย็ดเค
ไปไป
เอาว่ะ
มาสิ
เฮ้ยพี่อาร์มแม่งตีทีเดียวกิ้งเลยแบบ
พูดแบบกันเจ็
ไม่ไม่ไม่มันมีปลาไหลมารัดมันมีปลาไหลมาเห็นไหมเห็นไหมไอ้ตัวนี้มันมารัด
อะไรวะเกอร์
ทำ damage พันหก
อ๋อ
เออ เอาอย่ากรีดดิลูกกำลังจะชาร์จโอ้เอ้ย
โอ้มันไถมันไถ
ระวังเนี่ยถ้ารถไถมันโหดอยู่ดิ
ไม่ทำไมแผ่นดินไหว
แต่พี่ไม่ไหวแล้ว
โอ้แผ่นดินไหวโอ้ตายโอ้กูกิ้งโอ้
ดิ้นไหวแต่พี่ไม่ไหว โอ้ยไอ้เหี้ยเนี่ยแหละกูว่าแล้วกูว่าแล
กิ้ง้
ว
กูกิ้งตกเขา สัตว์เอ้ย
อ้า ไอ้สัตว์เอ้ยเราไม่มีฮอตลิง
มาเซ อ้าวมันก็กิ้งเหมือนกันวะ
เอามาเซ
อ๋อมันมันเป็นแท็บมอนสเตอร์หรือเปล่าพี่เจ
เออโอ้ยจะตายโหงแล้วเปล่า
ตัวนี้แพ้อะไรนี่
ตัวนั้นแพ้มังกร
เอามึงสู้กันไปก่อนนะลูก
เฮ้ยบอลดาบมังกรมาพอดีเลย
กินเนามันแก้ได้ใช่ไหม
อาร์ม
อ้าวโอเค กูต้องใส่คุมทองพยองเดชแล้วเนี่ย ไป
เพื่อนแอลอยากเพลิดเพลินในโลกของโดต้าอย่างนั้นเหรอ ฉันจะสรรหาอาเขตพิสดารพิสดารมาให้นายเล่นเอง
ไม่อย่าอย่าเอามันไปไหนวะนั่นอ่ะ
กูจะไปเป็นแชมป์ทีไอ
เฮ้ยหลบอย่างดิจิตอล
คือกูควรปล่อยให้มันสู้กันก่อนไหม <laughs> อ๋อ บารมีคุมทอง เออเอาได้ขี่เฉยมามึงเจอกูแน่ๆ
ไอ้เหี้ยที่เหรอไม่มีถือไฟฉายด้วยเหรอ
มึงสะบัดแรงสัตว์เลยอะ จริงๆกูขอนควรถอนตัว quest นี้แล้วไปทำ hot drink ก่อนนะไอ้ไม่ไหวอะ คือมึงลดแบบน่าเกลียดมาก
เอลมาดูกูเล่นหน่อยเอล
จะดูมายังไงอะ
เออ โอ้ยล้มล้มล้ม
เออ
stamina กูจะหมดแล้วอ่ะไทยแม่งเหี้ยมาก no hot drink นี่แม่งชีวิต ชีวิตบัดซบขึ้นมาทันที โอ้โหสั่นผับๆเลยครับพี่ อ๋อ ไอเวน มันหนีไปแล้ว ไม่ไม่ใช่เราไหลเราไหล เราไหลเราไหล เราไหลมันก็ไหลด้วย
โอ้ยรถไถนาไอ้สัตว์
โอ้โหไอเวนเอ้ย
พวกนั้นรับรอง
ไม่ทันให้กูได้ลุกไอเวน เหี้ยจริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เกิดสัตว์
สภาพเป็นลูกหมาเลยกู
ปลาไหลเสือก
ไม่ทนจะกิ้งไอ้เหี้ย
สภาพเละเทะเป็นลูกหมาเลย
เฮ้ยแม่งเท่ว่ะ
อันมันใช้อาวุธอะไรสู้กับไอ้นี่ตัวนั้นวะไอ้ตัวเรา
ค้อนไฟ
ค้อนเลยใช่ไหม
อืมกลัวค้อนงัดเลยสัตว์
แต่มันแพ้มังกรนะไอ้ตัว
โอ้กูเลยเอาค้อนไฟครับพี่น้อง
ตัว
กูไม่เอามังกรสู้แม่งแน่ๆ กูจะชาร์จตีไอ้แม่ย้อยโอ้โห เต็มข้อน้องๆ เต็มข้อไปเลยมึง
คิด
มาแล้วแม็กโพชั่นขวัญใจประชาชน เออทุบอย่างนี้แหละกูชอบนักแล
อ่ามันหนีกูแล้ว
โอ้อุ้ยมันไถโดนเลยเนี่ย เฮ้ยแต่มีสโลปแบบนี้กูเล่นสนุกเลยนะเล่นคอร์สมันมาก
เออก็หมุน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 
เออแม่งมันเลยแหละมีสโลปแบบเนี้ย
เฮ้ยปลาไหล อย่ายุ่งปลาไหลอย่ายุ่ง
โคตรชอบเลย เอ้ยเฮ้ยล้มล้มมันล้มเสร็จกู เสร็จ
โค้งแนวโค้งแนว
โป๊กโป๊ก โป๊กโป๊กเออ เจ็บไหมจื้อบ่ใจมันเนี่ย เฮ้ยแมวกูมันไม่ติดพาราไลให้กูเลยวะ เศร้าแล้วเนี่ย
อย่าทำ โอ้ปลาเถื่อน
เออเฮ้ยเขาแตกไอ้สัส เขาแตกนิดนึงเอาว่ะ เล็มเขามันได้หน่อยนึงโอเคถือว่าดี
โอ้ปลาซาเวด
คนเขาลือกันทุกอาณาเขต ทำไมบาบาโร่เขาถึงวิซาเวทงัดแต่แมวกูไอ้เหี้ย ทำน้องกูทำไม อ๋อลอยครับผม ลอยแล้ว
โอ้
หนีไม่รู้ หนีปะ
ไปไปไปตีแมวไป
ผมไม่ควรอยู่ตรงนี้เอาจริง โอ้โหยาฟรีเปลืองยาเลยกู ออกมาก่อน เอาอีปลาไหลกลับมาแล้ว แม่งขนหินมาสู้กันไอ้สัตว์ เอา
ดู
มาสู้กันนะลูก
ดูหินใส่
โอ้โหโอ้โห
ดูหินใส่กันฟัง
โอ้โห ทำไมมันโหดจังวะ
โอ้ยไอ้ห่าเอ้ยกูก็จะได้
พวกมึงไม่มีใครจุดพลุได้เลยเหรอ
สู้กูไปก่อนดิ
ไอ้เหี้ยเกิด
หินกิ้งเนี่ยเหรอ
เอาโดนตวัดมายังโดนกูอีก เวรจริงๆ
เฮ้ยมันเหนื่อยมันเหนื่อย
หนีแล้ววะ
อู้มันข้ามกิ่งไม้มันข้ามกิ่งไม้ เฮ้ยเฮ้ยหลบไม่ได้
ตามีหน้าหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยซาเวจเกินไป
What the fuck What are you What the heck?
กูตีมหน่อย
กิ่งไม้เหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้ยติดสตัน ตายแน่นอนเลย
ตายโหงหมดแล้วกูว่า เอาละเราดาบรอ
โอ้กระเด็น อุ้ยตาย เรียบร้อย นี่เราเรากินอาหารได้ไหม
ได้ดิ กูมาแล้วไอ้แม่ย้อย
เอาเตรียมดูความน่าสมเพชกับ
กูเห็นแล้ว แมวมัน หาเปแล้ว
เออ จัดชุดใหญ่ให้เลย จัดชุดใหญ่ให้เลยแหละ เฮ้ยมันพาราไลซ์เสร็จกู
มันแพ้มังกรจริงเหรอวะ
ไม่มันไม่แพ้มันต้านมังกร
ไม่มันแพ้มังกร
เอาแพ้เหรอ
เออ
เอาไงกันเนี่ย
ตกลงมันโอเคมันแพ้มังกรจบ โอเคแต่มึงเอาไม้สู้กูแบบนี้ไม่ได้ อีเหี้ย แม่งเอาไม้สู้กูหนังหมาจริง
เอ้ยโยนหินอีกแล้ว
เออ
เอ้าอยู่เฉยกูก็ถอด
เอ้าล้มว่ะ ล้มว่ะน้องๆ
กดผิดไปถอดชุดเฉยเลย
เออเจ็บไหมครับเจ็บไหม
พวกมึงพวกมึงไม่มีใครจุดจุดพลุได้เลยเหรอวะ เอ โอเอส
จุไม่ได้ครับจุดไม่ได้เลย
อ่ะ
กูเช็คอยู่เนี่ย เออเขาแตกสองไอเวน
เนี่ยความดีงาม
ไปตีเขาบ้าง
โหดปะล่ะเฮ้ยยาหลบทัน หลบทัน่
นี ปีนหน้าแล้วก็สับ
เสียหลักนิดนึง เขียวแล้วอะ เอาได้ขึ้นอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้ไม่น่าไหวมันจะล่วงแล้ว ว่าล่วงเถอะ แม่ง stamina มัน โอ้โห โดนกระแทกครับโอ้โอ้โหแม่งกระแทกไปพองัดกูด้วย มันเป็นเดียบอสตัวที่สอง เอาแม่งมาถูกทางมันอีก
เออ ตีไม่ถึง เออ
ถ้าคุมไทม์ เริ่มมองไม่เห็นหน้าหมดแล้วนั่นเนี่ย โอ้โหเลยต่อไปอย่างง่ายดาย
โอ้
อ๋อพระคุณกูจะแตกแล้ว โอ้โห พอไม่ได้เล่นนานแล้วมันลืมแบบ มูฟเมนต์แม่งลืมหมดละ อันนะ มาแล้ว hot pepper เครื่องดื่มเย็น ไปเครื่องดื่มร้อน
กับหมัดและสัตว์เอ้ย เออ
ไอ้เชี่ยอย่าเพิ่งเห็นกูยังไม่ได้ทันดำเหลาดาบเลยคอร์สเคิร์ดก็ไม่ได้เหลากูเนี่ย โอ้โห โอ้เข้าเขาอยู่อ่ะ เอายังโดนอีกเหรอเนี่ย อะไรวะ คือมันจะเฮี้ยมากถ้ามันงัดแนวขวางนี่คือกูร้องเลยอะ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหเอาหินมาซุก้กูไอ้หน้าหมา
ไอ้เหี้ยเอ ย
หน้าหมา
แปดกูไม่ใช้ไม่ได้
เอามีเจอปลาไหลอีกแล้ว เอาละสู้ไปแป๊บนึง
มาแล้วตัวเสือก
ขอเอาเฮิร์บแป๊บ มา
เออเอาดิ
โดนรัดไปแล้ว เออ อ้าวกรีดแล้ว มองไม่เห็นตัวละครตัวเองมันขาวหมดเลย <laughs> โคตรแย่ ขาวแบบขาวจัดๆเลย อ๋อโดนกระแทกอีกแล้ว เป็นล้มแล้ว เป็นล้มแล้ว
เหี้ยนี่ตอแยกันนั่นแหละ
นี่มันสายงัด งัดทางงัดทางงัด
เอ้า
เอามากระแทกอีกเวน มันจะหนีได้อย่างไร โอ้ยงัดข้างเอื้อเรียบร้อย
งอฆ่ากันเนาะ
โอ้ตายตายตายกูตาล
ทะเลาะกันอีกแล้ว
ได้
ตาลแน่ๆ โอ้โหกินยาปั๊บแม่งซุกหินใส่กูเลย
ต้องฟอไม่ติด
เสียหลักแล้ว
โอ้ยล่วง
อืมแรงอยู่นะเนี่ย
จับได้ไหมตัวนี้
ปล่อยให้มันงัดไป โอ้โห
จับได้ไหม
รถไถนา ไอ้เหี้ย
แต่ตัวนี้มันจับได้ไหมไทยเดี๋ยวให้ค่า
แม่งรถไถนา
จับไม่ตอบ
จับได้จับได้
โอเคมันจะเป็นนอนเลย
นอนอยู่นะ
เอากดเหี้ย
หาน้ำผึ้งยากแล้วกูชิบหาย
สโมกอยู่ไหนไม่มีสโมก
เป็นสโมกเกอร์นี่
หาสโมกไม่เจอ
มาแล้วเจอน้องงัวเฮ้ยน้องกวาง
เจอละ เอ้า ได้เอาลองเลยเอ้ย
เอ้ยอู้ไถกูอีก ไถเก่งจัดจัด
กดมาร์กยังไงนะ
เลื่อนเมาส์แล้วกด C ผมว่าถ้าจำไม่ผิดนะ เฮ้ยมันเริ่มเหนื่อยแล้ววะ เอาสะบัดอีกแล้วลูก ไม่ดื้อสิครับ มารู้แล้วมีของดีอยู่นี่หว่า แดกแป๊บเออมา คุ้มทองพยองเดชมาแล้ว เอา เฉียวๆก็โดนไว้เฮ้ย เอาเอาเอาเกิดการสู้กันแน่นอน ไม่สู้ไว้หนีไป เอาเอา ครามสู้กัน เอาแล้ว
อะไร เอ้ยมันไปนอนจริง กูสู้จนมันนอนได้
ไปที่มึงจังหวะที่มึงสู้เนี่ยซัดมึงก่อนเลยเรียบร้อยนอนแล้วเสร็จกู เสร็จกูแน่
เอ้ามันนอนอยู่ตรงไหน
ๆล้มแบบนี้ป้าบ ป้าบ ป้าบ
เฮ้ย
ป้าบป้าบ
ที่นอนมันอยู่ตรงไหนอะ
ป้าบ
หาที่นอนไม่เจอ What
ป้าบ ป้าบ
หลงทาง no หลงทาง มันอยู่ด้านบนแต่กูขึ้นไปไม่ได้
ป้าบ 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 ป้าบป้าบป้าบ เฮ้ยมันใกล้ตายแล้ว โอ้ขากระเพกเลยอะ
อ๋อไปอย่างนี้แม่งเอ้ย
พวกสูจบเป็นยังเฮ้ย
ยัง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 มันใกล้ตายแล้วนี่
เรียบร้อย
ของกูใกล้ตายแล้ว
ไม่น่าเชื่อกูจะโดนไอ้เหี้ยนี่ฆ่าครับ
เส้นทางลูกผู้ชายมันต้องมีตายมีเจ็บกันบ้าง
อันนี้อะไรกลับบ้านเลยใช่ไหม
อืม อืมเหมือนกันกลับเหมือนกันมันต้องมาเจอแบบโคบิทารากิอ่ะ มึงจะยิ่งปวดหัว
สายพันธุ์ใหม่
เออ
อะไรอันยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ก็กูเพิ่งเล่นไง กูคาแต่อันนี้อยู่อย่างว่า
อันเพิ่งเสร็จเหรอวะ
เย้เสร็จแล้ววู้
โอ้โหมันหยุดกู มันหยุดกูได้ โอ้แม่งเดินขากระเพกเลยเฮีย กูแท็บมาปะวะ
โหลดเสร็จแล้ว โหลดเสร็จแล้วคุณอัน
ช็อตได้ใช่ไหม ก็มึงจับอยู่ใช่ไหมตัวนี้
จับดิ
มึงใช้แท็บอะไร electric electric หรือว่าหลุม
ไฟฟ้า
โอเค
มันใช้ทั้งสองอย่าง
กูไม่ชัวร์ไงว่าแม่งใช้ได้หมดหรือเปล่า
ยังยังดูอยู่ไหม
มันอยู่ดีมันก็ stream ค้างไปอะ
โอ้ยอดดูช็อตเด็ดเลย
เชื่อเออยางตายออกแล้วกูวิ่งไม่ได้แล้วเนี่ยแม่ง stamina กูจะหมด หายแล้ว
capcom
ยางตายออกอีกแล้ว
เจ็ดทำไงกูอยาก stream ใน Discord ได้อะ
อ้าวมึงก็มึงก็เข้า Steam แล้วก็
ก็กดดีมันมีลิงก์อยู่มันจะมีปุ่มให้กด
go live ไง ก็
go live อยู่ในนี้นะ
มีปุ่มให้กดอยู่
กดไม่ได้
No data save create new save data
แต่เจนนี่คือยังไม่เคยเล่นเลยเหรอ
ได้แล้ว
แม้แต่ครั้งเดียวอย่างนี้เหรอ
ใช่
แล้วก็ซื้อ iceborne มาแล้วเหรอ
ยังไม่ซื้อไอบอล
กูกูยังไม่ได้ยศอ่ะเจนกู stream ไม่ได้
ถ้ามึงยังไม่ได้ซื้อ iceborne แล้วมึงจะเล่นอะไรเนี่ย
ไม่กูก็ต้องเล่นเบอร์ให้จบกันไง
มันเล่นด้วยกันได้เอ้าแค่กาเจ็ตมันจะไม่สามารถข้ามไม้
ร้อย ก็คือเรื่องมันก็จะจบที่ภาค World
อืม
แค่นั้นแหละ
เจนมันไม่
มึงได้ดู